จี่ข้าวเด้อค่ะบัดนี้ ขั้นตอนการจี่ <laughs> ข้าวจี่เมนูในหน้าหนาวที่ทุกบ้านต้องมีเด้อค่ะ ต้องมีต้องมี ก็คือ บางบ้านเขาก็จะปั้นปั้นแล้วก็ไปใส่เหล็กย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้เขามักแบบ แบบใส่ไม้นะ แบบสมัยเก่าเขาเอาใส่ไม้ ใส่ไม้จี้ข้าวนะคะ ความสามารถนะคะย่างทีเดียวสามไม้ <laughs> ตอนทาไข่นี่แหละค่ะมันสิลำบาก <laughs> ตอนทาไข่ต้องมาเฮ็ดซอยกันนะป่านะ นี่เขาก็สิย่างให้มันแหมๆแบบนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ให้มันเกรียมๆนิดนึง ยังไม่เกรียมเนาะเอาให้มัน เหลืองๆจักหน้อย เพราะอลามอลามสวยงามนี่ เออเบิ่งเอาไปเพิ่นเบิ่งดูมันแหมพอทาก่อน
พอทาแล้วนะครับถ้าทาไข่นะครับทีนี้นะครับ
โอ้ โหดเนาะ <laughs> โหดเนาะ ทาให้มันทั่วๆแล้วก็เอามาย่างให้ไข่สุก อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าข้าวจี่ทาไข่เด้อค่ะ <laughs> ข้าวจี่ทาไข่ ทาให้มันทั่วๆแล้วก็เอียงเอียงลงใส่ถ้วยติล่ะ ให้มันไหลลงไง ป๊าดมันเป็นตาแซ่บแท้บ่ทาไข่ก็ได้เดะนี่ เหลืองอร่ามมากดูนะคะ ทุกคนดูนะคะ เบิ่งข้าวจี่ไว้ดูแซ่บบ่ ทาไข่ อันนี้ก็เลย เอาย่างเลยติล่ะเจ้านั่นแล้วเจ้าก็ใส่เลยจ้ะ เจ้าต้องคอยหมุนนะป๋านะ
นะครับดูขาไข่ดูไข่จะหอมนะครับทีนี้ครับ
นี่นะคะ ใช้ช้อนนะ ปกติสมัยเก่าเพิ่นใส่ขนไก่นะไหมคะ <laughs> ใส่ขนไก่มาจุ่มไข่แล้วก็ทาเนาะค่ะ อันนี้เราใช้ช้อนเอา นี่ ทาให้ทั่วๆนะคะ ดูแลเอานะป๋า นี่ พอดีได้จังหวะค่ะมื้อนี้อากาศก็เย็นเย็นแก๊สก็เบิดพอดี <laughs> เหมือนกับว่าอยากให้เราทำเมนูนี้ <laughs> เขาก็จัดไปเลยตาม
เริ่มเริ่มสุกแล้วนะครับเห็นไหมครับแหม
บุ้ยบุ้ยพุ่นนะ <laughs>
เหมือนรังผึ้งเลยครับ
ถ้าอีกบ่ลูกพี่
<laughs> พอละ
เอารอบเดียว
อ่า
มันก็แล้วแต่เจ้า เอาขมันสุกแล้วเจ้าก็ไปกินได้เจ้ามาไว้นี่ก็ใหม่นะคะ นั่น ถ้าไข่สุกแล้วถ้าพอแล้วไม่ทาอีกก็เอาไปกินได้เลยนะคุณปานะ